วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เก็บขยะ
เก็บขยะหน้าหาดท้ายเหมืองนะคะ แล้ววันนี้ขยะเยอะไหมเอ่ย
เยอะ
โอ้โห แล้วหนูเก็บได้คนละกี่ถุงคะ
สี่
4 ถุง มีอะไรบ้าง 1
โฟ
2 ไฟแช็ก
หลอดไฟแช็ก
3
หลอด
หลอด 4 รองเท้า แล้ว หนูมาเก็บขยะแล้วเนี่ย มีขวดน้ำด้วยหนูมาเก็บขยะแล้วหนูอยากบอกอะไรเพื่อนๆบ้าง หาดบ้านเราหน่อย
สนุกมาก
สนุกมาก
พอเก็บแล้วหาดสะอาดไหมหันไปดูหน่อยซิ
เนี่ย โอเค บ๊ายบายค่ะ
บาย
สวัสดีค่ะ พวกเรา3คนมาจากภูเก็ตนะคะ ตอนนี้มา ร่วมโครงการเก็บขยะชายทะเลนะคะ ตอนนี้ขยะชายทะเลเยอะมาก ก็รู้จักโครงการนี้นะคะ ได้จากว่าพี่ที่รู้จักกันนะคะ เขาเป็นคนท้ายเหมือง แล้วก็เขามาทำประโยชน์ให้กับ ชายทะเลท้ายเหมืองอยู่แล้วนะคะ ก็เลย ได้มีโอกาสมากางแคมปิ้งที่นี่ค่ะ ก็เลยมาช่วยกันเก็บขยะนะคะ ก็อยากจะ โครงการนี้ดีมากๆเลยนะคะ มันจะ มาเที่ยวนะคะ ก็อยากจะแบบ บอกกับคนที่มาเที่ยวทุกคนนะคะ ว่า มากางแคมป์ได้มาหาความสุขจากที่นี่นะคะ แล้วก็อยากให้ช่วยกันเก็บขยะนะคะ ไม่ต้องเก็บขยะที่หน้าหาดก็ได้ แต่ว่า สิ่งของทุกอย่างที่เราเอามาที่เราใช้นะคะ เก็บกลับบ้านให้หมดนะคะ เก็บกลับไปทิ้งให้หมดอย่าทิ้งเอาไว้ที่นี่นะคะ แล้วก็ ถ้ามีโอกาสนะคะมาท้ายเหมืองนะคะ เขาจะเก็บกันทุกวันอาทิตย์นะคะ ช่วงเช้าลองมาแวะเวียนแล้วก็มาร่วมโครงการกันได้นะคะ ตอนนี้ เห็นไหมคะชายทะเลท้ายเหมืองอะสวยมากๆเลย แต่ว่า ขยะก็แอบเยอะมากๆอยู่เหมือนกันนะคะ ยังไงช่วยกันนะคะ คนละไม้คนละมือ อย่าทิ้งนะคะ จะได้ไม่ต้องมีคนมาตามเก็บหาดก็จะได้สวยเราก็จะได้อยู่เที่ยวกันได้นานๆนะคะ ไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะโกตั้ม
ครับสวัสดีครับ
โกตั้มมากี่รอบแล้วคะในการเก็บขยะครั้งนี้ค่ะ
ณ ปัจจุบันนี้ทำมาแล้วปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า
2
ปีหนึ่ง
ปีพี่ตั้มต้องการบอกอะไรให้ทุกๆคนรู้บ้างคะ
นะ อยากจะให้มีจิตสำนึกเกี่ยวกับการใช้พื้นที่สาธารณะหน่อย อะไรประมาณนี้
อือฮึ
ครับ
ก็พี่รู้สึกยังไงคะกับการมาได้ร่วมกิจกรรมดีๆครั้งนี้ค่ะ
ชอบครับชอบ
ชอบ
เพราะว่ามันอะไรอะ ขยะเยอะมาก มันก็เป็นอะไรกับสัตว์น้ำหรือว่า สัตว์บกที่อยู่ตามชายทะเลแล้วก็นักท่องเที่ยวก็รู้สึกไม่มีอะไร
อือฮึอือฮึ
มองไปมีแต่ขยะ
ทัศนียภาพไม่
มันไม่ดีมันทำให้การท่องเที่ยวเราก็ลดลง
อืม
แล้วก็เราก็ต้องเนี่ยคนในพื้นที่เนี่ยต้องช่วยกัน
โอ้ อือฮึอือฮึดูจากบรรยากาศแล้วเนี่ยเรามาทำกิจกรรมแล้วเราก็มี อะไรนะ เก็บขยะด้วยแล้วเราก็ เหมือน meeting กันเล็กๆอะค่ะ จิปเปิลคะจิปเปิลรู้สึกยังไงคะที่ได้มาทำกิจกรรม
สนุกมากค่ะ ชอบค่ะ จะมาบ่อยๆ
อ่าฮะ เชิญชวนหน่อยค่ะ
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ช่วยกัน ไม่ต้องช่วยเก็บก็ได้ค่ะ ช่วยกันไม่ทิ้งอะค่ะ ไม่ทิ้งขยะในมือ ทุกสิ่งอย่างให้เก็บกลับไปทิ้งในที่ที่ควรจะอยู่อะค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ สังคมก็จะดีขึ้น
โอเคค่ะ
รู้จัก Trash Mission ได้ยังไงก็ รู้จักจาก พี่ที่พี่ปอเขาชวนมานะครับ แล้วก็มาทำกิจกรรมดีๆในการเก็บขยะหน่อยนึง เพราะว่าปกติเป็นคนที่วิ่งอยู่บริเวณชายทะเลอยู่แล้ว แล้วก็วันหนึงเห็นขยะมันเยอะ แล้วก็
ไม่สั่น
พี่ปอก็เลยแนะนำมาบอกว่าเฮ้ยมาเก็บขยะดูไหม ซึ่งมันก็เป็นสิ่งกิจกรรมดีๆหนึ่งเพราะว่าวันเสาร์วันอาทิตย์เราก็ว่างอยู่แล้วตามแบบปกติ เราก็อยากให้เด็กๆที่เป็นลูกหลานของเราอะครับ มาลงชายหาดเนี้ยครับเขามีความรู้สึกว่า วิ่งแล้วปลอดภัย พ่อแม่ทุกคนมาแล้วมีความรู้สึกว่าหาดท้ายเหมืองมีความสะอาดสวยงามนะครับ เหมือนกับที่เราอยากจะโปรโมทให้ทุกคนได้เห็นนะครับ
ครับก็จากเพื่อนครับเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันครับผมพอดีว่าเมื่อก่อนไม่มีเวลาว่างแต่ช่วงนี้มีเวลาว่างเยอะขึ้น ก็ยอมรับเลยว่าสมัยวัยรุ่นเมื่อก่อนผมใช้ทรัพยากรธรรมชาติช่วงนี้โซนนี้เยอะมากครับก็มีโอกาสก็เลยมาช่วยเหลือช่วยเก็บขยะทำให้ทรัพยากรธรรมชาติของบ้านเราน่าอยู่น่าเที่ยวมากขึ้นครับผม
ค่ะพี่เย็น
ส่วนผมก็ เริ่มจากการตกปลาครับ แล้วพาครอบครัวมาเที่ยวที่ชายทะเล เริ่มได้ตระหนักเห็นถึงขยะที่มันเยอะมากในบ้านเรา ผมก็อยาก ให้ช่วยกันดูแล ให้มันสวยงาม
ครับถ้าเกิดมีโอกาสนะครับ เวลาว่างเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ว่างไปไม่ได้ไปไหนนะครับ อยากจะมีเวลาให้กับครอบครัวนะครับ เหมือนคู่นี้นะครับ ก็มาเก็บขยะกันได้ พวกเรายินดีต้อนรับทุกคนนะครับทีมอาสาทุกคนยินดีต้อนรับท้ายเหมืองเรามานะครับ มาดูแลกันทำความสะอาดกันนะครับ
ผมก็น้องๆที่มีเวลาว่างก็ มาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับก็ห่างไกลยาเสพติดมาช่วยดูแลรักษาบ้านเราด้วยนะครับ เชิญชวนครับจิตอาสาครับ
โอเคค่ะเป็นกิจกรรมดีๆนะคะ